สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องปาวานชนาพันล้านนะคะ แม่ปาวานก็เป็นชาวนานะคะ ทุกคนเป็นชาวนาจากจังหวัดยโสธรเนาะแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะคะนำพาตัวเองมาเรียนรู้เรื่องออนไลน์กับทุกคน 4 วันที่แล้วกับทุกคน อันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับ TikTok หรืออะไรนะ เป็นเรื่องขำๆเฉยๆขำๆคือทีมงานของแม่ประวานเนาะคือออเดอร์แม่ประวานเข้ามาเยอะจนแม่ประวานทำงานไม่ทันนะคะ ทุกคนแม่ประวานก็เลยไลฟ์สดแล้วชวนเพื่อนๆใน TikTok อ่ะให้มาช่วยทำงานให้เป็นงานเหมากันคือคุณทำได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยแม่ประวานให้ในการมาคัดแยกสิ่งเจือปนในข้าวนะคะ ทุกคน อย่างข้าวของแม่ประวานมาเป็นกระสอบอย่างนี้นะเดี๋ยวแม่ประวานให้ทุกคนดูมาเป็นกระสอบ เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมันจะมาเป็นกระสอบแบบสีขาวขาวอย่างเงี้ยเป็นกระสอบขาวๆแบบนี้เนี่ยจะมาเป็นกระสอบมัดละกระสอบละ25 กกเนาะซึ่งเราจะต้องมาคัดแยกสิ่งเจือปนนะคะทุกคนมาคัดแยกอีกทีนึงนะมาคัดแยกอีกทีนึงทีนี้เพื่อนๆใน TikTok น่ะทุกคนก็คงจะนึกภาพออกใช่ไหมคือเขาไม่ใช่ว่าเป็นชาวนาเหมือนแม่ประวานไงคือทุกคนก็มีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็คือไม่ได้ทำงานบางคนตกงานบางคนรายได้ไม่เพียงพอรายได้ไม่พอจ่ายใช่ไหมก็อยากจะมาหารายได้เสริมแม่ประวานก็เลยจะให้เหมาไปเลยโอเคมาเก็บข้าวเปลือกออกนะคะเม็ดดอกหญ้านะคะดอกหญ้าเอ่ยเศษกิ่งไม้เล็กๆนะก้อนกรวดหินลงสีที่มันจะปนมากับข้าวเนี่ยให้มาเก็บออกนะมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเขาก็มาเก็บแล้วแม่วานก็ให้ชั่งกิโลแล้วก็ให้แพ็คใส่บล็อกแล้วก็แพ็คสุญญากาศให้มันแข็งๆแบบนี้นะคะทุกคนนะ อันนี้หมดขั้นตอนนี้คือเอาใส่กระสอบด้วยเนี่ยได้กิโลละ2 บาทถ้า1 ตันวันหนึ่งคุณทำได้1 ตันก็รับไปเลย 2,000 บาทนะ ทีนี้ทีมงานก็มาค่ะทุกคนน่ารักมากให้ทำอะไรก็ทำนะ และเวลาเขาจะเอาข้าวเนี่ยใส่กระสอบ อย่างข้าวตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลิแดงสีแบบซ้อมมือเนี่ยเขาก็ต้องถามแม่ประวานก่อนว่าอันนี้แม่ประวานอันนี้คือข้าวอะไรที่จะเขียนข้างกระสอบเลยนะแม่ประวานก็บอกว่าอันนี้คือข้าวหอมมะลิแดงสีซ้อมมือเนาะเดี๋ยวมีตัวอย่างกระสอบให้ทุกคนดู <laughs> เขาจะถามนะเขาจะถามอยู่แล้วนี่ทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นข้าว อ๋อมากลับหัวกับหางใช่ไหมทุกคน มันจะกลับใช่ไหม มันจะต้องเขียนใส่กระสอบไว้กระสอบละ20 กิโลเวลามีออเดอร์มาแม่ปวานก็จะได้เปิดจากกระสอบนะคะเปิดจากกระสอบแล้วก็เตรียมใส่กล่องใส่ถุงใส่กล่องที่จะไปส่งออเดอร์ให้กับลูกค้านะคะบางคนเขาก็ให้แก๊ปมารับถึงที่เตาปูนนี่เลยบางคนก็ให้แม่ปวานไปส่งอินเตอร์เอ็กเพรสนะคะที่อตกจตุจักรเนี่ยในถุงเขียวๆเนี่ยแม่ประวานก็ จัดการไว้บางส่วนแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะนำส่งอันนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จแม่ประวานมาเนี่ยออเดอร์มันมีออเดอร์เนี่ยดูที่สมุดออเดอร์แม่ประวานค่ะทุกคน มันจะมีไรซ์เบอร์รี่นะคะไรซ์เบอร์รี่ซ้อมือ4 กกใช่ไหม ทีนี้แม่ประวานก็จะมาหากระสอบข้าวไรซ์เบอร์รี่4 กก หาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซ้อมือสีกกอมาดูค่ะทุกคนมาดูเลยนี่จ้ะ มาดูหลักฐานเลยนะคะทีมงานของแม่ประวานน่ารักมากแม่ประวานจะกลับกล้องยังไงคะทุกคนเนี่ย จะกลับกล้องยังไงอ่ะ แม่ประวานยังไม่ค่อยถนัดนะนี่ทุกคนดูนะเขาเขียนนะ เนี่ยเขาจะเขียนว่าไรซ์เบอร์รี่ไรซ์เบอร์รี่ซ้อมือ เห็นไหมไรซ์เบอร์รี่ซ้อมือ20กก20กก ไรซ์เบอร์รี่ซ้อมือ20กกทุกคนมาดู ข้างในคือข้าวอะไร ข้างในคือข้าวอะไร ไอ้ยะ เขียนว่าไรซ์เบอร์รี่ค่ะทุกคนเขียนว่าไรซ์เบอร์รี่แต่ว่าล้วงออกมา ทุกคนว่าข้าวอะไรจ๊ะ <laughs> เนี่ยเขียนดิบดีเลยนะเขียนดิบดีเลยว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะทุกคน เดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อนเขียนดิบดีว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่ออกมามันไม่ใช่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุกคนรู้ไหมว่าข้าวนี่คือข้าวอะไร ใครทายถูกใครทายถูกนะเม้นมานะเม้นมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะถ้าใครทายถูกเดี๋ยวแม่ประวานจะส่งข้าวนี้ไปให้ทานถึงบ้านเลยนะจะส่งให้เลยใครที่ทายถูกนะทายชื่อพันธุ์ข้าวนี้ถูกเนาะมาเล่นเกมกับแม่ประวานค่ะนะช่องแม่ประวานเดี๋ยวจะมีทั้งแบบว่าแจกข้าวต้มด้วยแจกข้าวสารด้วยดีกว่าเนาะน่ารักน่ารักค่ะอันนี้ก็เป็นความน่ารักของทีมงานแม่ประวานก็เลยว่าภายใต้แบบว่าความผิดพลาดนะแม่ประวานมองดูว่ามันน่ารักนะทุกคน ไม่ได้มองว่าโอ๊ยทำไมถึงทำงานหลอยถ้วยจังเลยอะไรเงี้ยทั้งที่ถามเราแล้วก็ยังเขียนผิดอีกเนาะแม่ประวานเข้าใจค่ะถ้าเราไปแบบว่าหน้าดำคล้ำเครียดนะว่าเขาใส่กระสอบให้เราผิดเกิดถ้าแม่ประวานไม่ได้เปิดกระสอบดูก่อนนะทุกคนถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่าสั่งมา20กิโลแล้วบอกว่าเป็นไรซ์เบอร์รี่ซ้อมมือ20กิโลเนี่ย กรณีแม่ประวานไม่อยู่นะแม่ประวานให้คนอื่นเอาข้าวไปส่งลูกค้าแล้วเขาไม่ได้เปิดกระสอบดูสมมุตินะอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมมันก็เหมือนว่าเราหลอกลวงผู้บริโภค เหมือนเราหลอกลวงผู้บริโภคแต่นี่แม่ประวานจะเปิดดูกระสอบก่อนก็เลยเห็นความน่ารักอย่างนี้แหละค่ะทุกคนเนาะ มองอะไรลบๆให้เป็นบวกๆชีวิตเราก็จะบวกๆไงเราก็จะมีแต่ความสุขนี่ก็เป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับแม่ประวานวันนี้นะคะเดี๋ยวแม่ประวานจะหากระสอบข้าวไรซ์เบอร์รี่ซ้อมมือต่อกันก่อนนะคะทุกคนเนาะแล้วมาเจอกัน EP หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะหาข้าวก่อนนะหาข้าวไรซ์เบอร์รี่ซ้อมมือก่อนนะเพราะว่ามีออเดอร์ค้างอยู่ตั้งเยอะเลยนี่ทุกคน ค้างอีกเยอะเลยเนี่ย จะต้องจัดให้เสร็จค่ะพรุ่งนี้จะต้องได้ ไปส่งให้ค่ะบางเจ้าเราก็ต้องเรียกแกร็บไปส่งนะจ๊ะจ้า love love ค่ะสวัสดีค่ะ